โอเคครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง Eukaryotic cell กันนะครับ ใน Eukaryotic cell เนี่ยเราก็จะพบในเซลล์สัตว์แล้วก็ในเซลล์พืชนะครับที่เป็นยูคาริโอตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่แสดงให้เห็นถึงส่วนประกอบนะฮะแล้วก็ความแตกต่างนะครับของเซลล์สัตว์แล้วก็เซลล์พืชนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูออร์แกเนลนะครับที่สำคัญสำคัญกัน เดี๋ยวก็จะขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยนะครับ โดยชี้จุดสำคัญสำคัญให้เรานะฮะเป็น keyword นะครับหรือว่าเป็นไอเดียเอาไว้นะครับในการเอาไปศึกษาเพิ่มเติมต่อได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของอวัยวะออร์แกเนลแรกนะครับที่สำคัญก็คือนิวเคลียสนะฮะก็แน่นอนนะครับนิวเคลียสเนี่ยใช้สำหรับในการเก็บสารพันธุกรรมนะครับที่เป็น linear DNA เนาะที่ขดกันให้กลายเป็นสายนะครับอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีเยื่อหุ้มอยู่ทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ เป็น double membrane แล้วก็มี nucleus pore นะครับ เป็นช่องในตัวของ membrane นะครับ ให้สารเกิดการผ่านเข้าออกได้นะครับ แล้วก็มีนิวคลีโอลัสนะครับ ก็คือเป็นบริเวณที่สร้าง RNA นะฮะกับไรโบโซมนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเป็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเทคนิคเนาะที่เขาใช้ในการพิสูจน์นะครับแล้วก็ศึกษาดูว่าตัวของนิวเคลียสของเรานิวเคลียส membrane ของเราเนี่ยมันมีอยู่ 2 ชั้นนะครับซึ่งเราก็สามารถเห็นได้จากรอย crack ใช่ไหมครับเนี่ยรอยแตกตรงเนี้ยนะฮะก็เห็นได้ว่านิวเคลียสเนี่ยนิวเคลียส membrane เนี่ยมันมีอยู่2 membrane นั่นเองนะครับ ก็นี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ Nucleoplasmic reticulum อะครับพูดง่ายๆนะฮะส่วนนี้เนี่ยก็คือมันมีการเว้านะครับของ nucleus membrane เนี่ยเข้าไปข้างในนะครับก็จากเดิมนะครับให้เราลองนึกสภาพว่า nucleus membrane เนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ผิวสัมผัสใช่ป่ะ อยู่แค่ด้านบนตรงเนี้ยนะครับ ใช่ป่ะอยู่แค่ด้านบนตรงนี้แต่ถ้าหากว่ามันมีการเว้าอะครับเนี่ยมันมีการเว้า เล็กๆน้อยๆเว้าอะไรแบบนี้เข้าไปอะครับ ใช่ไหมมันก็จะมีผิวสัมผัสที่เพิ่มขึ้นนะฮะ มันก็สามารถนะครับ ตึ๊ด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  สัมผัสตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ สัมผัส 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 เนี่ย มันก็จะมีพื้นที่ผิวสัมผัสเนาะ เนี่ย มันจะมีพื้นที่ผิวสัมผัสที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ออร์แกเนลตัวต่อไปก็คือไรโบโซม ไรโบโซมตัวนี้เนี่ยนะฮะ อย่างที่เราบอกถ้าเราพบในโปรคาริโอตเนี่ยจะเป็น 70S ส่วนในยูคาริโอตเนี่ยจะเป็น 80S นะครับ เป็นออร์แกเนลที่ไม่ได้มีเยื่อหุ้มนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างของ subunit เนี่ยอยู่ 2 ส่วนก็คือมี large subunit นะครับ แล้วก็มีส่วนของ small subunit นะครับ ซึ่งการแสดงออกหรือว่าการเกิดเป็น large subunit หรือว่าการเกิดเป็น small subunit ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตัวของ rRNA ใช่ไหม ribosomal RNA นะครับ ซึ่งก็มี genes นะครับอยู่ภายใน nucleolus ที่เราเคยพูดกันนะครับที่เป็นตำแหน่งของการสร้าง rRNA แล้วก็การสร้างไรโบโซมในนิวเคลียสนะครับ โดยไรโบโซมเนี่ยจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือส่วนที่มันล่องลอยอิสระในไซโทพลาซึมนะครับ ล่องลอยอย่างอิสระก็สังเคราะห์โปรตีนนะครับ มันทำให้ในการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อใช้ภายในเซลล์ แต่ถ้าเกิดการยึดเกาะกับเยื่อหุ้มนะครับ เราก็พบได้ในบริเวณของendoplasmic reticulum ใช่ไหม บริเวณตัวของ nucleus membrane นะครับ หรือ plasma membrane พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อใช้ภายนอกเซลล์ แล้วก็มีการดัดแปลงโปรตีนนะฮะหรือด้วยน้ำตาลนะครับที่เรียกว่า glycosylation ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยไปนะครับว่า เอ๊ะ ทำไม 70S เนี่ยนะฮะ มันถึงเป็น 50 กับ 30 จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นการบวกเลขตามปกติอะนะ มันเป็นหน่วย unit นะครับ ที่เกิดจากการ centrifuge อะไรของเขาอะครับ มันจึงไม่ได้เป็นการแบบ บวกเลขตามปกติกันว่า เอ๊ะ ทำไม 50 กับ 30 บวกกันได้ 70 60 กับ 40 บวกได้ 80 เนี่ยไม่ใช่นะ มันเป็นหน่วยของ sub unit ของเขานั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้จำไปนะฮะ มันไม่สามารถบวกเลขกันตรงๆได้นะครับ Endoplasmic reticulum นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ จะเป็น organelle นะครับที่มันมีเยื่อหุ้มนะครับเนาะ โทษครับ ตัวของ endomembrane endomembrane ก็คือจะเป็น organelle ที่มีเยื่อหุ้ม การมีเยื่อหุ้มของ membrane เนี่ยนะฮะ ของ organelle เนี่ยฮะ มันก็ทำให้แยกสัดส่วนการทำงานนะครับ ออกเป็นส่วนๆอย่างชัดเจนนะฮะ ของใครของมันก็ทำงานไปภายในเยื่อของมันนะครับ ตัวแรกก็คือ endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum เนี่ยนะครับ มันย่อว่า ER เนาะ ขอย่อว่า ER นะครับ ตัวของ ER เนี่ยก็จะมีช่องนะครับที่เชื่อมกันนะครับในnucleus membrane นะครับ ใน RER และใน SER RER เนี่ยคือจะเป็นER แบบขรุขระเนาะ เป็น ER แบบขรุขระนะครับ ส่วน SER นะครับก็คือ smooth เนาะ มันก็จะเป็นส่วนที่มีความเรียบๆนะครับอ่ะเรามาดูตัวของ SER กันก่อน SER เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ลิปิดใช่ไหมครับ ซึ่งลิปิดที่อยู่ในร่างกายเราก็อ่ะพวกของสเตียรอยด์ใช่ไหมสเตียรอยด์ก็คือเป็นพวก sex hormone ก็พบได้ การกำจัดยาหรือว่าสารพิษเนี่ยนะครับ ก็มีกระบวนการ detoxification นะครับ มีเอนไซม์เนาะที่เกี่ยวข้องกับการ กำจัดนะครับความเป็นพิษนะฮะรูปโมเลกุลยานะครับโดยทำให้พวกนั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการละลายน้ำเพิ่มขึ้นแล้วก็ขับออกนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ กระบวนการของ detoxification กำจัดยาหรือพวกของเหล้านะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับในตัวของ smooth endoplasmic reticulum นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวของ smooth endoplasmic reticulum นะครับ มันยังมีความ สามารถในเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ การสะสมปริมาณแคลเซียมเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ Rough endoplasmic reticulum นะครับคือ RER นะครับก็คือเป็นชนิดขรุขระเนาะขรุขระเพราะว่ามันมีตัวของไรโบโซมเข้าไปเกาะนะครับก็จำว่ามันมี R ใช่ป่ะเนี่ย R เนี่ย R R ของเราคืออะไรเอ่ย R ก็คือไรโบโซมเนาะ R ไรโบโซมมีไรโบโซมเข้าไปเกาะนะฮะมันจะมีความขรุขระเนาะเพราะว่ามีจุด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 เกาะอยู่นะครับ ในตัวของ RER ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนนะครับการสังเคราะห์โปรตีนนะครับแล้วก็ส่งออกไปภายนอกเซลล์นะฮะ การสังเคราะห์ cell membrane ก็คือจริงๆมันเป็นการสังเคราะห์แบบ ผลจากการสังเคราะห์โปรตีนนั่นแหละครับเวลามันมี vesicle ใช่ไหมเข้าไปเชื่อมกับตัวของ cell membrane อะไรพวกเนี้ยนะครับได้และมีการเติมน้ำตาลใช่ไหมมีการสร้างไกลโคโปรตีนให้กับเติมน้ำตาลให้กับโปรตีนไงนะครับก็เป็นไกลโคโปรตีนเนาะไกลโคโปรตีนเนี่ยไกลโคก็จะเป็นพวกของ carbo ใช่ไหม carbo ส่วนโปรตีนก็จะเป็นโมเลกุลของโปรตีนเนาะเนี่ยไกลโคโปรตีนนะครับเติมน้ำตาลสายสั้นให้กับโปรตีนนะครับ นี่คือการแสดงนะครับของภาพแสดงนะส่วนของ smooth นะฮะ ER กับ rough ER นั่นเอง Golgi apparatus นะครับ Golgi apparatus เนี่ยจะเป็นถุงแบนซ้อนกันเป็นชั้นๆเนาะเป็นอย่างเนี้ยที่เราเห็นกันนะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นภาพของกล้องจุลทรรศน์แบบTEM นะครับหรือว่าเป็นภาพการ์ตูนง่ายๆก็ได้เนี่ยจะเป็นถุงเห็นไหมเป็นถุงถุงถุงแบบเนี้ยซ้อนๆกันนะครับ มันจะทำหน้าที่นะครับในการดัดแปลงโปรตีนนะฮะต่อจากตัวของRER นะครับมีการเติมหมู่น้ำตาลตัดแต่งโปรตีนอะไรพวกเนี้ยเติมน้ำตาลนะฮะให้กับตัวของโปรตีนนะครับโดยตัวของกอจิเนาะกอจิเนี่ยก็จะมีอยู่2ฝั่งหรือว่า2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น cis กับส่วนที่เป็น trans ใช่ไหมส่วน cis ก็คือการรับถุง vesicle เข้านะฮะสู่ Golgi body ส่วน trans เนี่ยคือนำถุงออกตัวนี้เนี่ยก็คือเสมือนกับเป็นไปรษณีย์ก็ว่าได้นะครับก็รับสารเข้ามามีการ แยก ปรับปรุงสารจากจดหมายอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการส่งออกนะฮะขนส่งไปหรือว่าอาจจะจำว่าเป็นโรงงานก็ได้นะครับก็คือรับวัตถุดิบเข้ามาเนาะแล้วก็ตัดแต่งตกเติมนะฮะวัตถุดิบนั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ส่งนะฮะออกไปขายพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ว่าเราจะจำกันยังไงนะครับแล้วก็ลองไปสร้าง keyword สำคัญๆหรือว่าการเชื่อมโยงดูนะฮะมันก็อาจจะช่วยพวกเราได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนไลโซโซมนะครับไลโซโซมตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีเอนไซม์นะครับที่อยู่ภายในนะครับ เอนไซม์ที่อยู่ภายในตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะคอยทำหน้าที่นะครับ ช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอมนะครับเนี่ยจากกระบวนการ endocytosis ของพวก macrophage เวลามันเกิดการ phagocytosis เชื้อโรคเข้ามาแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาเชื้อโรคอยู่ใน ฟาโกโซมใช่ป่ะก็จะอาศัยตัวของไลโซไซม์เนี่ยเข้ามาปล่อยเอนไซม์เนาะย่อยเชื้อโรคนั้นไปก็ได้หรือเป็นการกำจัดเซลล์ที่หมดอายุออร์แกเนลที่เสียหายนะเป็นพวกของ autophagy นะครับได้เช่นเดียวกัน Vacuole นะครับ vacuole เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเซลล์สัตว์เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยพบนะหรือว่าเราพบเป็นชิ้นเล็กๆเป็นส่วนเล็กๆเนาะเราจะพบได้อย่างชัดเจนเช่นในเซลล์พืชที่เรียกว่าเป็น central vacuoles ใช่ไหมที่เราเห็นได้ในเซลล์พืชแบบนี้นะครับอ่าฮะแล้วก็ถ้าเราพบในเซลล์ของพวกพารามีเซียมใช่ป่ะล่ะเขาเรียกว่าเป็น contractile vacuole VAC ก็คือย่อมาจากคำว่า vacuole เนาะ เนี่ย VAC เนี่ยย่อมาจากคำว่า vacuole เป็นคำสั้นๆเอาไว้จด lecture ได้นะครับ ตัวของ contractile vacuole ก็กำจัดน้ำส่วนเกินนะฮะให้กับพารามีเซียมนะครับ เวลามันไอ้คำว่า radiating นะครับ radiating canal เนี่ยนะครับก็คือเวลาตัวของ contractile vacuole เนี่ยมันเกิดการบีบน้ำออกเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับเป็นดวงดาวเนาะคล้ายเป็นดวงดาวเป็น radiating นะครับ radiating canal เกิดขึ้นเป็นลักษณะรูปร่างเป็น radiating canal นั่นเองนะครับ นี่เนาะจะมีช่อง YouTube ก็ลองไปดูการหดตัวการบีบตัวของพารามีเซียมได้นะครับ ไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์เนี่ยนะครับคือแต่เดิมเนี่ยนะฮะเขามีทฤษฎีว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมันมีลักษณะเนาะคล้ายคลึงกับพวก prokaryotic cell นะด้วยความที่ว่าทั้งไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์เนี่ยมันมี สารพันธุกรรมเป็นของตัวมันเองใช่ป่ะมีสารพันธุกรรมเป็นของตัวของมันเองได้สามารถเพิ่มจำลองตัวเองได้นะครับ ด้วยตัวของมันเองได้เนาะ แล้ว เขาจึงมีความคิดว่าเออหรือว่านะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันเคยเป็นโปรคาริโอตมาก่อนนะครับแล้วก็เกิดพวกของ ยูคาริโอตเริ่มต้นนะครับพวกเซลล์ยูคาริโอตเริ่มต้นเนี่ยเกิดการกลืนนะครับกลืนกินนะครับพวกโปรคาริโอตที่สามารถสังเคราะห์พลังงานได้ก็คือเป็นพวกของไมโทคอนเดรียใช่ไหมแล้วก็กลืนกินพวกโปรคาริโอตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้คือคลอโรพลาสต์เนี่ยเข้ามาภายในยูคาริโอตเซลล์ตอนเริ่มต้นนะครับแล้วไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ที่เข้าไปอยู่ภายในเซลล์โปรคาริโอตเริ่มต้นเนี่ยมันก็อยู่แบบ symbiosis กันนะแบบพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็สร้างประโยชน์นะฮะจนทำให้เกิดการพัฒนาให้กลายเป็น organelles นะครับกับยูคาริโอตขึ้นมาในปัจจุบันนั่นเองนะฮะถ้าเป็นพวกของไมโทคอนเดรียนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ ATP ใช่ไหมครับการสังเคราะห์ ATP การสร้างพลังงานนะครับการควบคุมการตายของเซลล์มีเยื่อหุ้ม2ชั้นเนาะมีเยื่อหุ้ม2ชั้นแล้วก็มีสารพันธุกรรมของตัวมันเองเพิ่มจำนวนได้นะครับมีไรโบโซมได้ด้วยนะฮะซึ่ง โครงสร้างที่จะชี้ให้เห็นกันก็คือโครงสร้างชั้นในนะครับที่เป็นเยื่อนะครับที่มันยื่นๆนะฮะเข้ามาแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นพวกของ cristae cristae ใช่ป่ะ มันก็จะเป็นส่วนของเยื่อนะครับที่คอยเพิ่มนะครับ พื้นที่ผิวในการทำงานนะครับใน กระบวนการ Electron Transport Chain อะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ Intermembrane Space ก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจรับเซลล์ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มทั้ง2ชั้นนะครับแล้วก็มีของเหลวภายในก็คือ Matrix นะฮะก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานหายใจระดับเซลล์ด้วยเหมือนกัน พอเป็นตัวของคลอโรพลาสต์บ้างนะครับ คลอโรพลาสต์เนี่ยมันก็จะมี pigment นะครับก็คือคลอโรฟิลส์เนาะอยู่ภายในตัวของคลอโรพลาสต์แน่นอนครับมันก็อยู่ในพวกของสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นพืชนะครับมี2 membrane ด้วยนะครับที่อยู่ภายในตัวของคลอโรพลาสต์นะฮะพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีสารพันธุกรรมมีไรโบโซมมีเอนไซม์เป็นของตัวมันเองเช่นเดียวกันกับไมโทคอนเดรีย อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะครับที่คิดว่าไอ้พวกของคลอโรพลาสต์หรือว่าไมโทคอนเดรียเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในตรงนี้ได้ยังไงก็คือเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นโปรคาริโอตนะฮะมาก่อนนะครับที่ถูก ancestor ของยูคาริโอตเนี่ยกินเข้ามาแล้วก็อยู่แล้วก็เข้ามาร่วมนะครับเป็น symbiosis กันและกันแล้วก็พัฒนาให้กลายเป็นออร์แกเนลของ eukaryotics ต่อไป Plastids นะครับโครงสร้างของออร์แกเนลของพลาสติดเนี่ยนะฮะเราก็จะพบได้ในพวกของพืชนะครับมันก็จะมีอีก3ประเภทใช่ไหมก็คือมีคลอโรพลาสต์นะครับมี pigment ที่เรียกว่าคลอโรฟิลส์เนาะออกสีเขียวนะฮะให้สารสีเขียวโครโมพลาสต์นะครับก็มีพวกของแคโรทีนนะฮะเป็น pigment นะครับเป็นสีส้มแดงก็จำว่าแคโรก็คือแครอทแครอทก็ออกสีส้มๆไงใช่ปะก็จำแบบนี้ก็ได้ว่าแคโรแคโรแครอทนะฮะอยู่กับโครโมเนาะแคโรแครอทนะแคโรแครอทสีส้มอยู่โครโมเนาะอยู่โครโมส่วนคลอโรก็คือคลอโรฟิลส์เราก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะแต่คุณตาอยู่แล้วว่ามันจะเป็นสีเขียวๆส่วน leucoplast นะครับก็จะไม่มีสีเนาะแต่ว่าจะ เก็บพวกของเม็ดแป้งโปรตีนไขมันได้นะครับ Peroxisome นะครับ Peroxisome เนี่ยเป็นออร์แกเนลที่มี1 membrane ตัวนี้เนี่ยคือเกี่ยวข้องกับการกำจัดนะฮะไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับ H2O2 ซึ่งมันเป็นพิษต่อเซลล์นะครับก็ทำการกำจัดนะครับตัวของไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะฮะโดยอาศัยเอนไซม์แคทาเลสนะครับเข้ามาช่วยกำจัดไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ให้กลายเป็นน้ำแล้วก็ออกซิเจนต่อไปนะครับก็คือลดความเป็นพิษของไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ลงไปได้นะครับกำจัดพิษแล้วก็อนุมูลอิสระได้นะครับแล้วก็พบได้นะครับบริเวณเซลล์ตับนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการสลายไขมันได้ด้วยนะครับ Cell wall นะครับ cell wall เนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างนะครับที่อยู่ภายนอกแล้วนะฮะของเซลล์ก็เราพบได้ในสิ่งมีชีวิตบางประเภทนะครับเช่นพวกของพืชพวกของ fungi ใช่ไหมพวกของแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะฮะแต่แบคทีเรียอยู่ใน prokaryotic cell เนาะลักษณะของ cell wall เนี่ยนะครับมันก็มีความแตกต่างกันในเรื่องขององค์ประกอบโครงสร้างนะครับที่เข้ามาประกอบกันให้กลายเป็น cell wall เนาะก็มีความแตกต่างกันถ้าเราพูดถึง cell wall ของพืชเนี่ยองค์ประกอบของมันก็คือเซลลูโลสใช่ไหมครับ และ cell wall หน้าที่ของมันก็คือ wall เลยครับเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือจำง่ายๆคือมันเป็น wall ใช่ป่ะ wall คือกำแพงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ cell wall ก็อาจป้องกันให้ความแข็งแรงแก่ตัวของเซลล์ใช่ไหมครับป้องกันให้ความแข็งแรงแก่ตัวของเซลล์ได้พวกนี้นะครับ มีคำศัพท์ที่สำคัญหรือว่าน่าสนใจคือ plasmodesmata plasmodesmata คือจะเป็นช่องที่เชื่อมก็คือตัวของ cell wall มันก็ไม่ได้ปิดสนิทซะทีเดียวนะครับระหว่างเซลล์เองนะฮะมันก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ ที่เป็นรูเล็กๆที่เชื่อมกันนะครับในระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์ของที่ปรากฏขึ้นมาบน cell wall ซึ่งเราเรียกว่าเป็น plasmodesmata มันก็ให้เป็นช่องเข้าออกของน้ำอาหารแล้วก็พวก signal ต่างๆนะครับ Cytoskeleton นะครับ Cytoskeleton เนี่ยจะเป็นโปรตีนเนาะที่เชื่อมโยงให้เป็นร่างแหนะครับในไซโทพลาซึมนะครับก็คอยค้ำจุนออร์แกเนลช่วยในการเคลื่อนที่ของออร์แกเนลการยึดเกาะของออร์แกเนลได้ด้วยนะครับ โดย cytoskeleton นะครับที่เรารู้จักกันก็จะมีอยู่3 types หรือ3ชนิดด้วยกันนะครับก็คือ microtubule นะครับ microfilaments นะครับ intermediate filaments ตัวนี้ก็ลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมกันดูนะครับว่า องค์ประกอบหน้าที่ของมันเนี่ยนะครับมีอะไรยังไงบ้างนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตารางสรุปย่อๆนะครับเป็นฟังก์ชันนะฮะให้มานะครับว่า microtubule นะครับ microfilaments intermediate filaments เนี่ยเป็นยังไงนะคือ crop นะ crop เฉพาะส่วนสำคัญมาให้เราได้เลยนะครับก็เป็นสรุปใจความง่ายๆมานะครับอาจจะไม่ต้องไปอ่านทุกอ่านแบบ เนื้อหาทั้งหน้าเลยก็ได้นะครับเรามาอ่านตารางดูแต่ว่าแนะนำว่าลองกลับไปอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมดูก็ได้นะครับเพราะว่าเผื่อทีเขามีการขยายความแต่นี่คือเป็นตารางสรุปใจความง่ายๆสำคัญๆให้กับพวกเรานะครับ นะฮะก็อันนี้ก็เป็นสรุปนะฮะมาให้กับพวกเราว่าไอตัวของ cytoskeleton ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับก็ลองสามารถไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมนะฮะอ่านเพิ่มเติมได้ใน เนื้อหาที่เป็นแบบเขียนละเอียดนะครับแต่ว่านี้คือจะเป็นสรุปสั้นๆนะครับเป็น keyword ให้พวกเราได้พอทบทวนเอาง่ายๆนะครับเป็น keyword สำคัญๆแล้วก็ค่อยไปย่อยประเด็นนะฮะไปย่อยความรู้นะครับในห้องสอบเวลาเราเจอโจทย์ปัญหาหรือว่าเจอโจทย์ในห้องสอบใช่ไหมเวลาเราสอบเราก็ไม่จำเป็นต้องไปท่องจำทุกตัวอักษรก็ได้นะครับแล้วก็เอา keyword สำคัญๆเอาของเนื้อหานั้นไปใช่เปล่าแล้วพออยู่ในห้องสอบแล้วก็อ่านโจทย์ไปนะครับแล้วก็หยิบ keyword นะฮะที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ให้ได้พอเราหยิบ keyword ที่สำคัญออกมาแล้วก็ค่อยๆย่อยความรู้ไปนะครับ เราจะได้จำมันได้นานนะครับแล้วก็จำแล้วก็ไม่ลืมด้วยเพราะเราจำแค่ keyword ที่มีความสำคัญแล้วเราก็ทำการค่อยไปเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันเอาเองเพราะว่าถ้าเราจำ keyword ได้อะเดี๋ยวมันก็จะไปต่อกันได้อย่างง่ายๆต่อไปนะครับ การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์อะฮะในส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพบได้ในพวกของเซลล์สัตว์นะฮะที่เราจะมีการเชื่อมต่อลักษณะรูปแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ที่เราเห็นพบได้บ่อยๆนะฮะก็จะมีอยู่3รูปแบบของการเชื่อมต่อกันนะครับก็คือมี tight junction นะครับมี desmosome นะครับ desmosome นะครับแล้วก็มี gap junction นะครับ ในส่วนของ tight junction นะฮะก็ให้เรา นึกภาพว่ามันมีลักษณะคล้ายกับ รอยเย็บจากเข็มนะครับเนี่ยเห็นไหมมีลักษณะคล้ายกับเป็นรอยเย็บจากเข็มแบบเนี้ยแทงเนี่ยเป็นจุดๆๆๆๆๆๆตัวเนี้ยนะฮะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรอยเย็บจากเข็มนะครับนี่แหละนะฮะเราเรียกตรงนี้ว่าเป็นลักษณะของ tight junction นะครับ ตึ๊ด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  tight junction นะครับ มันก็จะคอย ยึดใช่ไหม plasma membrane เข้าด้วยกันนะครับ ด้วยการยึดเกาะของโปรตีนนะฮะก็ป้องกันการรั่วไหลของเหลวนะครับ ส่วน desmosome นะฮะ desmosome เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับหมุดใช่ไหมยึดเซลล์เข้าด้วยกันเป็นแผ่นนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรงกว่าเนาะเพราะว่ามันมีลักษณะเป็นแผ่นๆนะแล้วก็มีหมุดที่ใช้ในการตรึงกันเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะของ desmosome เนาะมันจะเป็นแผ่นๆเห็นไหมเป็นแผ่นๆแล้วก็เหมือนกับเป็นหมุดเนาะมายึดตรึงด้วยกันก็มีความแข็งแรงในการยึดเกาะมากกว่า ส่วน gap junction นะครับ gap junction เนี่ยก็มีลักษณะนะฮะเป็นโครงสร้างเชื่อมต่อนะครับแบบนี้เนาะเป็นช่องๆแบบนี้นะฮะเป็นรูๆดอกไม้แบบนี้นะครับเนี่ยเราเรียกมันว่าเป็นส่วนของ gap junction นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการแลกเปลี่ยนสารสัญญาณนะครับให้กับไซโทพลาซึมหนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งนะครับที่ติดกันทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวของ plasmodesmata ใน cell wall นะครับซึ่งเราก็จะพบได้ในระบบของร่างกายนะครับอยู่ระบบหนึ่งเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตรงไหนแต่ว่ามันจะมีตัวของ gap junction เนี่ยเข้าเป็นตัวในการองค์ประกอบนะฮะในการส่งสัญญาณส่งแลกเปลี่ยนสารตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ครอบนะครับสรุปย่อๆนะครับเป็นเนื้อหาย่อๆนะฮะมาให้กับพวกเรานะครับ เนื้อหาย่อๆนะฮะสรุปใจความสำคัญของ การ junction นะครับใน animal tissue เนาะ junction animal tissue ทั้ง 3 แบบนะฮะไม่ว่าจะเป็น tight junctions นะฮะ desmosome แล้วก็ gap junction นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับนี่ภาพเพิ่มเติมนะครับให้พวกเราได้ไปดูกันเนาะเป็นภาพการ์ตูนเนาะตรงนี้อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นภาพแบบตัวของTEM เนาะอันนี้ก็มาเป็นภาพการ์ตูนนะครับเผื่ออาจจะดูได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ keyword ก็จะมีอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ข้างล่างนะครับนี่เนาะ ถ้า keyword ดีๆหน่อยก็อาจจะเป็นตรงนี้เนาะให้ละเอียดที่เยอะขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ตามก็ลองไปทบทวนในส่วนของเนื้อหาที่เขาเขียนแบบละเอียดก็ได้นะฮะหรือว่าจะลองจับใจความนะครับแล้วก็สร้าง main idea นะจากตรงนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเขาก็ให้ใจความสำคัญมาแล้วนะครับ